ไม่ได้หรอกไม่ได้ ต้องขอโทษด้วยนะคะ หนุ่มๆที่อยู่คุณไม่ได้ครึ่งเขาหรอก ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว หมดแล้ว โทษนะ
เรา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บไว้อาทิตย์หน้า
ผมขี่มอไซค์มาตั้งแต่ลาดพร้าวร้อยหนึ่ง ข้าวก็ยังไม่ได้กิน ผมออกมาคุณปัดเก้าอี้ให้ผม
เออ
ผมยังไม่ได้พูดสักคำหมด
ร้องเพลงก่อนได้ไหมคิดถึงเสียงเพลงของ
คู่นี้ มีเรื่องที่จะต้องเคลียร์กันอีกเยอะนะฮะ
เยอะแยะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมอบเพลงต่อไปให้คุณเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลอง เพลงนี้เหมาะเหมาะกับเรามาก
บอกเหรอ มัน
คุณน่าจะอินกว่าแพ้ทางไง คุณน่าจะอิน
ใช่
เดี๋ยวต้องลองฟังดู
ต้องอยู่ฟังไหมคะ?